อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Coco T crazy นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกม OSU นะครับ อ่าก่อนอื่นที่จะไปดูวิธีการกันนะ ผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ผมให้ลิงก์ที่แล้วไปแล้วมันโหลดไม่ได้ อันนี้ผมแก้ไขเปลี่ยนลิงก์ใหม่ให้แล้วนะครับ อืม ฮ่าก็มีคนบอกว่าโหลดลิงก์นี้ไม่เป็น เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการโหลด มันก็ไม่ยากหรอก เออง่ายๆ ถ้ามีแอปแปลภาษานะครับ อ่าถ้าตอนแรกลิงก์ที่ผมให้มากดเข้ามาปุ๊บ มันจะมาอยู่ในหน้านี้เลยใช่ไหมอ่า ให้กดตรงไปคำว่า ดาวน์โหลด ใครอะไรไม่รู้ก็ช่างมัน สำหรับคนอื่นอาจจะไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เพราะมันมันเป็นภาษาจีน แต่ผมมีแอปแปลภาษาจะเลยแปลเป็นภาษาไทยให้นะครับ อ่ะ เราก็กดเข้าไป อ่า พอมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ อืม ให้กดตรงที่เป็นรูปแฟ้มนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรทั้งสิ้น ให้กดต้องเป็นตรงที่เป็นรูปแฟ้มก่อนเลยนะครับ อ่า พอกดไปแล้ว มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ให้นะครับ อ่า พออยู่ในหน้านี้สำหรับคนที่เป็นภาษาจีนให้กดตรงที่รูปแฟ้มสีเหลืองอีกรอบนะครับ แต่ของผมมีแอปแปลภาษาจะเลยเขียนว่าเก็บถาวรให้กดตรงคำว่าเก็บถาวรเลยนะครับ เออให้กดที่เป็นแฟ้มมาแหละ สำหรับคนที่ไม่มีแอปแปลภาษานะ อ่า อ่า พอมาอยู่ในหน้านี้เราก็กดเข้าไปที่ OSU นี่ไอ้ตรงนี้เลยครับที่เป็นสีเขียวเนี่ย เป็นตัว Android สีตัวสีเขียว อ่า กดเข้าไป อ่า พอมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดตรงคำว่าดาวน์โหลดปกติ อ่า ที่หรือบางคนอาจจะเป็นตัวภาษาจีนที่เป็นลูกศรอยู่ด้านล่างอย่าไปกดดาวน์โหลด อย่าไปกดไอ้ตัวสีส้มๆหรือว่าตัวสีฟ้านะครับ ให้กดตรงเนี่ยตัวสีเทาๆที่เป็นลูกศรชี้ลงด้านล่างนะครับ อ่า พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ สำหรับเครื่องอื่นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่เครื่องผมมันขึ้นมาอย่างนี้ อ่า สำหรับสำหรับคนที่เป็นเหมือนผมก็กดตกลงไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ผมดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับ มันจะเลยบอกว่า คุณต้องการแทนที่ เพลงโมสุที่มีอยู่ในการดาวน์โหลดหรือไม่ อ่า อันนี้ผมก็จะกดว่า ไม่ ผมจะ ผมจะกดออกนะครับ อ่ะ ก็แค่นี้นะครับ วิธีการ สอนการดาวน์โหลด ถ้ามีใครอยากให้ผมเล่นเพลงอะไรในเกมโมสุก็เม้นใต้ล่างคลิปได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าติดใจอย่าลืมกดติดตาม ถ้าแชร์ก็ยิ่งดีเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ไปแล้วครับ บาย
Got me so high, and then she got me, but she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me, she keep me up all night. This is what it sounds like.